สำหรับคนที่อยากเติมเกม New Swordsman ทางเรามีร้าน Stella Gold Plus สุดยอดร้านเติมเกมราคาถูกที่บริการดีเป็นกันเอง ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญยังมีเกมอื่นๆอีกนะ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ เอ็กซ์ พับ จี Genshin และอื่นๆอีกมากมาย หากคุณผู้ชมสนใจสามารถ add คิว อาร์ Code ได้ที่หน้าจอเลย หรือติดต่อช่องทางเพจ Line เบอร์โทรที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ
คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาสาธิตคอมโบนะครับในพรรคเส้าหลินนะครับว่าเราจะเล่นประมาณไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเลย เราไปดูที่ arena นะครับ กิจกรรมนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นไปนะครับ จนถึงตีหนึ่งนะถ้าจำไม่ผิดอ่ะกดเข้าไปครับ อ่ะใช่เที่ยงตีหนึ่งนะครับ อันนี้เราอันนี้อันด้านขวานี่คือสามสามนะ ด้านซ้ายนี่คือหนึ่งหนึ่งนะครับเส้าหลินนี่จะเก่งกับหนึ่งหนึ่งนะครับสามสามไม่ค่อยเป็นประโยชน์กับเพื่อนเท่าไหร่นักนะอ่ะเดี๋ยวมาลองในส่วนของหนึ่งหนึ่งกันนะครับ สลับเดี่ยวไปเลย ทีนี้เนี่ยเส้าหลินนะครับที่เราจะเลือกใช้ใน พี วี พี ก็คือสายตักหม้อนะครับอ่าสายตักหม้อนะ อย่างแรกเลยเราจะเล่นมันว่าไปจับก่อนครับท่าแรก ปึ๊บแล้วก็ท่าสี่ครับ อ่าแล้วก็แดดออกมาประมาณนี้ สาเหตุที่เราไม่ใช้สองและสามอ่ะเพราะว่าส่วนใหญ่จะโดนตัด skill นะครับ อ่าเราจะเล็งท่าหนึ่งไว้เป็นหลัก เข้าได้ก็ตีเลยครับ ท่าสอง เนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยแม้จะโดนขัด skill นะฮะ เดิมทีเนี่ยเราจะต้องอ่า ไปท่าหนึ่ง สอง แล้วก็สามพอสามปุ๊บท่าสองจะรีใช่ป่ะส่วนใหญ่มันไม่ค่อยได้ใช้หรอกถ้าเป็น วี พี เขาจะแดดออกนะครับ จับปุ๊บก็ท่าสี่ดีกว่า ในนี้เขารู้สูตรนะเนี่ย คนนี้เล่นเป็นอยู่นะเขาดักทางผมดู ถ้าเขา ulti ก็ออกเลยฮะอย่าไปยืนแช่บวยเขา ulti ใส่นะ นี่เขาล้มอยู่ฮะก็ skill ไปเลย แต่ผมว่าเขาน่าจะหลบได้ อ้าวไม่หลบหรอ ทำไมทีนี้ไม่หลบวะ อ่ะออกมาครับรอท่าจับเหมือนเดิมแล้วก็ skill สอง ตามด้วยสามครับเห็นไหม ถ้าท่าสามเขาโดนอ่ะท่าสองมันจะรีฮะแต่ถ้าไม่โดนก็คือสวย อ่ะเรารอท่าหนึ่งก่อนครับ อ่ะประมาณนี้หลักๆเนี่ยคือเรารอท่าหนึ่งเสมอ ก่อนจะเข้าไปนะครับ ถ้าเกิด skill เราหมดหมดมุกเนี่ยให้เราเดินออก นะเดินออกเลยรอจับท่าหนึ่งอย่างเดียวพอท่าหนึ่งปุ๊บ เปิดท่าสี่ นะครับถ้าเขาไม่เดินหนีเราค่อยท่าสองท่าสาม หรือก็อีกแบบหนึ่งคือเราจับท่าหนึ่งและตามด้วยท่าสองและสาม แล้วก็จบด้วยสองในกรณีที่เขาไม่หนีนะแต่ส่วนใหญ่เขาจะหนีครับ ส่วนใหญ่เขาจะแดดออก อย่างเช่น combo ที่เราจะใช้จริงๆอ่ะคือ จับ ทุ่ม skill สอง สาม สามต้องตีโดนนะท่าสองจะรีทันทีแล้วก็ท่าสองอีกทีหนึ่งแล้วตามด้วยสี่ combo เนี้ยมันใช้ไม่ได้เสมอเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขา dash ออกผมสังเกตหลายครั้งแล้ว พี พี เขาไม่มายืนไม่มายืนอาหลังฉางให้เราตีหรอก พอเราจับเขาทุ่มปุ๊บอะส่วนใหญ่สัญชาตญาณอะ คนเล่นสายอื่นเขาจะ dash ออกทำให้ อ่าเรา combo ท่านี้ไม่ได้เขาจะหลบแล้ว อ่าแล้วก็ทำท่าท่านี้ก็คือฟรี ฉะนั้น เราสังเกตดูว่าอ่าเราจับท่าหนึ่งเราสี่เลยครับเพื่อให้เขาติด stun อยู่อย่างนั้นเสร็จแล้วเขาก็จะ dash ออกอยู่ดีเสร็จแล้วเนี่ยเราค่อยมารอจับครั้งต่อไปรอในจังหวะที่ว่าเขา dash หมด ค่อยมา combo สอง สามต้องโดนแล้วก็สองอีกทีหนึ่ง แบบนี้ อ่ะประมาณนี้นะ อ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันอีกทีหนึ่งนะฮะ คือพูดง่ายๆคือ เราก็มีโอกาสที่จะโดนเขาขัด skill อ่างนี้ดีกว่าเมื่อกี้จะเห็นว่าผมเข้าไปโดนขัด skill เหมือนกันเห็นไหม อ่ามันโดนขัด skill ด้วยฮะเขาไม่มายืนให้เราตีอยู่แล้ว เราเจอกันอะไรเส้าหลินเหมือนกัน อืมถ้าเส้าหลินก็ combo แบบนี้เลยครับเหมือนกัน แล้วก็ออกมาครับ พยายาม dash ออกก่อนนะเลี้ยง stack เอารอท่าหนึ่งเสมอนะครับ ท่าหนึ่งเข้าไปก่อนปุ๊บจับ สองและสาม อ่าถ้าเขาไม่หลบก็สองต่อเห็นไหมประมาณนี้หมด combo แล้วเราออกเลยฮะเราจะไม่ยืนแช่นะครับ หมด combo เราออกเลยเรารอท่าหนึ่งต่อ เสร็จแล้วจับครับ ตีสักนิดนึงธรรมดาแล้วก็ท่าสี่ อ่าท่าสองต่อครับเขาไม่ออก เขาสู้อ่าถ้าเขาสู้อย่างเงี้ยคือใส่อย่างนี้เลยฮะ อ่าส่วนใหญ่ที่จะบังคับสู้เหมือนกันก็จะมีเส้าหลินแล้วก็ ตวนจันทา จะมีบูตึงอ่ะที่จะเดินหนีออกจากเราแล้วก็เหิงซานหรือมันจะพิษจะตีไกลเขาจะไม่ยืนอยู่ใกล้ๆนะครับ ทีเนี้ยเส้าหลินคนเนี้ยเขาน่าจะได้ไม่เป็นเขาเอาเทพเซียนมา เพราะเขาต้องมายืนชนผมนะครับเขาเอาเทพเซียนมานะครับเขาไม่สามารถสู้ได้อยู่แล้วเทพเซียน เทพเซียนคือเอาไปทำได้อย่างเดียวคือ ไปแทงให้เพื่อนฮะ เหมาะที่สุด เหมาะที่สุดคือไปแทงให้เพื่อนนะเน้นท่าสี่เป็นหลัก น้องคนนี้ผู้หญิงซะด้วยเจอกับอะไรเดี๋ยว หัวซานป่ะ <laughs> หัวซานเหรอ โอ้แดดตบซะด้วย แสดงว่าเขาเจอเส้าหลินมาเยอะนะเดินหนีไปนู่นเลย มาแล้วมาแล้วหัวซาน อืม หัวซานก็มีข้อดีเหมือนกันนะตรงที่ว่ากันซีซีได้ด้วยนะครับ อืมก็ที่บอกแหละว่ามันสูสีกับเส้าหลินอยู่นะ อ่ามันกันซีซีได้ครับ อืมคนนี้เล่นเก่งเนี่ยทำเล่นไป เก่งนะ นี่ผมเสียเปรียบนะเนี่ย อืม หัวซานเนี่ยต้อง ต้องอย่าให้เขาใช้อย่าให้เขาตีธรรมดาไม่งั้นเขาจะเลี้ยง stack อมตะนะครับ อืมเขาจะเลี้ยง stack หรือพูดง่ายคือการซีซีนั่นแหละ เนี่ยเขา skill เพื่อให้ซีซีมันติดครับ โอเค หืม เลือดเราเสียเปรียบอยู่นิดนึงนะฮะ เป็นอยู่นะคนเนี้ย แหมมีเนส stack ซะด้วย ไม่ธรรมดาจริงๆคนคนนี้ รอรอจังหวะเขาฟันหมดก่อน นั่นแน่ step ดีว่ะ เออ เขารู้ step เส้าหลินของเราด้วยนะฮะ หนึ่งสี่แล้วเขาออกเลย นี่แล้ว อืม แพ้เลย <laughs> แพ้เลย เออไม่น่าไปชนตอนแรกเลยตอนแรกชนเขาเยอะไปหน่อยเขาเราเวลาหมด เนี่ยอย่างที่บอกไปถ้าจะมีสูสีก็หัวซานนี่แหละถ้าหนึ่งหนึ่งนะ ว่าหัวซานมันมีการซีซีนะครับ อืมแต่ว่าต้องเน้น stack ให้เป็นอ่ะตีแบบเหมือนเขาอ่ะตีธรรมดาเลี้ยง อันนี้ถ้าเกิดใครอยากรู้อ่ะเอาดีมาให้รีวิวผมอธิบายไม่ค่อยถูกเดี๋ยวจะทำให้ดูนะฮะสำหรับสายอาชีพอื่นน่ะ มันขึ้นอยู่กับเทคนิคคุณเล่นด้วยเว้ยไม่ใช่ว่าเอ้ย โหบูตึงแม่งเสียเปรียบเราจะสู้ไม่ได้หัวซานเสียเปรียบเส้าหลินจะสู้ไม่ได้ไม่ครับสู้ได้ครับ มันยังไม่รวมในส่วนของ passive นี่อีกนะที่เรายังไม่เห็นทั้งหมดนะครับ อ่ะ ใช่นี้ นี่ พรสวรรค์พลังภายในตรงนี้ที่บวก passive เพิ่มเติมตรงนี้มันมีทำ ในจุดที่ทำให้เราพลิกแพลงได้ด้วยนะครับถึงผมที่เคยบอกไปตอนต้นคลิปหรือว่าต้นไลฟ์ที่ผมเคยทำ ว่าเส้าหลินเนี่ยมันเก่ง หนึ่งหนึ่ง ก็จริงแต่ส่วน passive เนี่ยมันก็มีในส่วนความพลิกแพลงด้วยมีเทคนิคด้วยนะครับอย่างที่บอกเกมนี้มันได้ตั้งสามครั้งอืม เนี่ยมัน dash ได้มันหลบ skill ได้ครับทั้งสามครั้งสามารถเลี้ยง skill ได้นะครับฉะนั้นเทคนิคก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เราชนะ พี วี พี ด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะครับจบเรื่องเทคนิคนะครับ สำหรับ combo ของเส้าหลินนะครับใครที่อยากเห็น combo นะ พี วี พี นะครับ ของพรรคอื่นนะก็ส่ง ไอ ดี มาที่ Facebook ได้นะครับอ่านี่ก็อัด HIGHLIGHT เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากเลย